สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ ผมก็ จะนำพระหลวงพ่อแพร ที่ผมได้เก็บไว้ มา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู วันนี้ลองวันนี้แล้วกัน เป็นสมเด็จหล่อโบราณ แต่เป็นต่างวัดนะครับ อันนี้สมเด็จที่หลวงพ่อแพรร่วมปลุกเสกด้วย เป็นสมเด็จหล่อโบราณวัดแสนสุข จังหวัดอ่างทอง เนื้อทองผสมเก่าปีสองสี่เก้าสี่ ซึ่งสมเด็จหลวงพ่อแพร สมเด็จนี้ <laughs> ขอโทษครับ สมเด็จนี้หลวงพ่อแพรร่วมปลุกเสก กับพระเกจิอีกหลายท่านหลายหลายรูป เนื้อหา มวลสารนี่ก็ ใช้ได้เลย ดูการหล่อนะ การแกะพิมพ์ของสมเด็จนี้ ก็แกะคล้ายกับ สมเด็จหลวงพ่อแพร รุ่นแรก ซึ่ง ในส่วนตัวคิดว่าใช้แทนกันได้นะ พุทธคุณไม่น่าแตกต่างกัน เปลี่ยนกล้องใหญ่เปลี่ยนกล้องใหญ่ ไม่ชัด ไม่ชัดไม่ชัดตั้งนี้ชัดกว่านะ พิมพ์ลึกคมชัดดีนะครับ นี่รอยช่อตัดแต่ง อันนี้ แกะปอกมาก็ไม่ค่อยสวยหล่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พุทธคุณก็เหมือนสมเด็จหลวงพ่อแพรรุ่นแรก พุทธคุณคงกระพันชาตรี น่าจะเหมือนกันเพราะเกจิ รวมถึงหลวงพ่อแพรท่านได้ปลุกเสกด้วย แถมอีกอย่างหนึ่ง ราคาถูกกว่าหลวงพ่อแพร สมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรเสียอีก ครับเดี๋ยวผมจะนำ องค์อื่นมาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ เก็บมานานแล้ว องค์นี้ได้มาเขาบอกว่าเลี่ยมบอกวัด เลี่ยมจากวัดไม่ใช่เลี่ยมบอกวัด เลี่ยมเก่ามาเลย ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ